สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรางวดนี้เรามาติดตามวงในอีก หนึ่งงวดนะครับ ว่ามันจะมาหรือไม่มา <coughs> มาแล้วครับวงในงวดวันที่หนึ่งทับ สิบเอ็ดทับหกหกบนล่างวิ่งลูดศูนย์ เน้นไปที่ศูนย์หก สามตัวเน้นไปที่ห้าศูนย์หก ศูนย์แปด สามแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าสอง เก้าสาม เป็นตัวกันนะครับ ถ้าเรียกเข้าช่วย สร้างโรงครัววัดปู่สี่ศูนย์ด้วยนะครับ ตาม เบอร์ธนาคารที่ให้ไว้ งวดนี้อาจจะลงเป็นงวดสุดท้ายนะครับ <coughs> งวดนี้อาจจะลงเป็นงวดสุดท้ายนะครับ ลง YouTube เป็นงวดสุดท้าย ส่วนงวดต่อๆไปจะลงในกลุ่มเท่านั้นครับ